สินก็ที่หนึ่งนี่นะบางคนก็ยังสงสัยว่ากินเนื้ออยู่นะพิษบอกสงสัยหรือโบสงสัยกินซีนนะนะโบได้่าแต่กินอยู่บางคนเพ่นว่าพิษนะแต่ความจริงโบแมนโบพิษคนละยางกันการจะกินหรือว่กินนะพระพุทธเจ้าเพื่อนก็บัญญัติไว้อยู่โดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้าใช่ไหมเพิ่นสงสัยบางคนนะโอ้พระสงฆ์ อ่ากินซีนกินไข่โบรบริสุทธิ์ได้ศีนนี่นะต้องกินเจจึงขังจึงสักซิ์จึงศีนบริสุทครบสองหอยสับเจ็ดขอ้ออ่นนั้นเข้าใจพิษบักใหญ่เลยพระพุทธเจ้าเพิ้นบริเน้นตัวนั้นนะนะแต่ถ้าเอาไปเน้นว่าต้องบบให้กินซีนให้กินแต่เจอย่างเดียวอันนั้นเป็นพวกของพระเทวทัตแน่นนะ่ะ ผู้ที่ขอบอให้พระสงฆ์กินซีนก็คือพระเทวทัตขอนำพระภูมิพระภัก้าว่าเป็นพระภิกขุต้องปฏิบัติให้เค็งขาดพระพุทธองค์าน่อยจึงขอให้ว่าบอให้พระภิกขุสฆงเขากินซีนทุกอย่างให้กินแต่มังสวิระหรือว่าประเภทพักภาษาอัางกฤษว่า vegetable พวกนี้ส่วนหลายเป็นเจน,นะพระพุทธเจ้าเพื่อนมาบอกอนุญ,ญาต แต่อนุญาตให้กินได้คือซีนหรือว่าเนื้อที่บรด้หูว่าเขาฆ่ามาเพื่อเฮาบบมีเจตนาให้เขาฆ่ามาเพื่อเฮาบบหู้บบสงสัยบ่ละแวงสี่ยางนี่ภาษจากสี่ยางนี้เราเป็นกินได้ถ้ายัางอยู่ในสี่ยางนี้เราเป็นสงสัยว่าเขาฆ่ามาหรือว่าสั่งให้เขาฆ่าอันนั้นสั่นบ่ได้ได้ผิดได้สั่นนะ,ะจริงแล้วนะ เพิ่นจังว่าบางข้งนะบบให้ออกซื้ออาหารโบให้ออกซื้ออาหารและสิ่งที่พระสงค์ขอได้อีกอย่างหนึ่งเสริมอีกน้อยหนึ่งความเข้าใจทางด้านนี้นะแม่ที่ว่าเรื่องกินเจนี่นะเพิ่นจะว่าบบให้เน้นนะโบให้เน้นว่า,ากินหรือบบกินเรื่องสินนะ้นแต่สิ่งที่ต้องเจาะจงคือเจ้าเศร้าข้าแล้วบอตัวนั้นเศร้าเบียดเบียนแล้วบอสินข้อนี้นะ กินเจยุตลอดชีวิตแต่ยังไปตบยุงอยู่กินเจยุแต่ยังเอาสอขีดไปฆ่าปวกอยู่ไปขีดฆ่าหมดอยู่เออสเปรย์สั้นไล่ังทอกใส่หมดอยู่อันนั้นบริมีผลอย่างลยเกี่ยวกับเจนะนะพระพุทธเจ้าเปินประเนเน้นเรื่องกินแต่ว่าเน้นเรื่องฆ่าเรื่องเบียดเบียนสีนข้อนี้นะพยายามลีกเว้นจากการเบียดเบียนจาก,การฆ่าไหนว่ากินเจโอ้ยค่อย สุดยอดได้ขอปฏิบัตินะเฮ้ยกินเจไม่ได้สามปีอวไรมาอยู่นี้มาอยู่ใน, <c oughs> ในเขื่อนัดยังเลี้ยงไก่ขายอยู่ <c oughs> มีฟาร์มไก่ขายอยู่เฮากินเจได้กำลังลมกันอยู่ดีๆยุ่งตบแเปะใช่เฮากินเจได้เฮยสองปีอ่ปตบยุ่งอยู่ <c oughs> โมได้อะไรไอ้ฉันต้องเน้นตัวนี้สีนข้อนี่นะอ่า จึงว่าบรหาห้ามเน้อลานต่อมาเรื่องญาติโย,ยมเขาตื่มก็คือพระสงฆ์เฮาเนาะบวชเขามานะบเมนวาชขิขอนั่นขอนี่นไม่ออกได้ได้บเมนวา่ขอได้สารพัดสัพพิยางยถ้าขอกระพิษสินเจ้าของพิษอบัตตนเองปั๊บอบัตนี่หนึ่งขอได้คือญาติพี่น้องผาคุมหรืออีกอย่างต่างๆเม้นขอได้ อ่าเช่นว่าเป็นเมอาจารย์นี่ผู้ให้กําเนิดนี่ขอได้สองมาลวเม่ข่าก็คือผู้เพเลินปวรณนาหรือบ่เป็นแม่ข่าก็ตามแบบตู้จันหวายสิบนบริปวบลณาว่าเพลินเป็นเมพ่พอข่าเพลินเป็นผู้สั่งต่างๆแต่เพลินว่าพระอาจารย์มีอย่างขาดเหลือบอกขาน้อยเธอขาน้อยสซอยซำาขาน้อยซอยได้อันนั้นคือเพเลินปวบรณาและอาจารย์สามารถว่า,าได้ว้ยตูจย้จันหวาเกือบขาดละว้ยตูจย้จันหวาบ่มีน้ําดื่ม ไม่ใช่มีตัวนุกบ่มีอาหารได้จัน้อยบ่มีอาหารสันพะว่าเฮาปววรณาไวแล้วว่าขาดตกบกพองอะไรบอกข้าน้อยเด้อข้าน้อยอันนี้เม่นได้แต่ถ้าผู้ปววรณาเฮาเฮาเบาบ่ได้เออฮะนะมีแต่ผู้ปววรณาและเม่ผู้ให้กำเนิดระยะติพี่นองท่านั้นที่พระสงฆ์สามารถเอ่ยขอได้วันนี้ปววรณาก็ตามบบให้เกินสามเถื่อไม่ออก ว่าดูจันหวะพาคุ้มขาดแล้วนะเธอหนึ่งเรายัางบ่ให้อยู่ดนๆไปว่าเธอสองได้ว่าเธอสามได้เราบร่ให้คือ,บอ่บว้าเลยแบบน,นี้นะแสะดงว,ว่าเขาบอาาบอยากถวายบบอยากทานเอาละถึงมันว่าเขาปอบระนะก็ตับแต่เขาบบอยากทานละ่ะได้แค่สามเธอบบให้เกินสามเธอเท่านะั้นอันนี้คือพระสงฆ์แท้ๆนะแต่ถ้าเราไปขอมั่วเห็นอย่างก็ขอ ทุกมือเงี่งโลกโซโซไมีเดียอยากได้อย่างกระโพดจะเดินทางไปหลวงะบางหลวงพะบางบมืใดน้อจ่ายค่ารถไฟน้ออาให้เอาบุญน้ำประจานเด้เออ่าพิดได้น่ะนะ